สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสมบัติของเส้นขนาน จากภาพนะคะกำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี มีเส้นตรง อี เอฟ เป็นเส้นตัดขวาง จากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เมื่อมีเส้นตรงสองเส้นแล้วก็มีเส้นตัดขวางนะคะ หนึ่งเส้นจะทำให้เกิดมุมแปดมุมใช่ไหมคะ แต่ในระดับชั้นป ห้า เราจะเรียนเฉพาะมุมภายในเท่านั้น ดังนั้นมุมภายในของเราก็จะมีทั้งหมดสี่มุมนะคะ ก็คือมีมุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม และมุมสี่ค่ะ จากภาพนะคะจะพบว่ามุมหนึ่งมีขนาดเท่ากับมุมสี่ เช่น ถ้ามุมหนึ่งมีขนาด สามสิบห้า องศา มุมสี่ก็จะมีขนาด สามสิบห้า องศาด้วยนะคะ และมุมสองเท่ากับมุมสาม อ่า เช่น สมมุติว่ามุมสองนะคะ มีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา แสดงว่ามุมที่สามก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาเช่นกันค่ะ ซึ่งมุมหนึ่งกับมุมสี่และมุมสองกับมุมสามเป็นมุมแย้งภายในค่ะ เรามาดูการตรวจสอบขนาดของมุมแย้งกันนะคะ ให้นักเรียนดูข้อที่หนึ่ง ดูข้อที่หนึ่งก่อนเลย จากภาพนะคะ เส้นตรง ซี ดี ขนานกับเส้นตรง อี เอฟ นักเรียนสังเกตที่สัญลักษณ์นี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของคำว่าขนานนะคะ แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน ในที่นี้นะคะจะมีเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นตัดขวางค่ะ ทำให้เกิดมุมภายในสี่มุมนะคะ อ่า เราจะพูดถึงเฉพาะมุมภายใน และในภาพนี้นะคะ จะเกิดมุมแย้งสองคู่ค่ะนักเรียน คู่ที่หนึ่ง อ่า ดูมุมแย้งคู่แรกก่อน ก็คือมุมหนึ่งจะแย้งกับมุมสี่ อ่า มุมหนึ่งเนี่ยจะแย้งกับมุมสี่ ซึ่งจากภาพนี้นะคะ เขาได้บอกให้เราตอนแรกแล้วว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน เมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งค่ะนักเรียนจะมีขนาดที่เท่ากันนะคะ อีกคู่หนึ่งก็คือมุมสองแย้งกับมุมสาม มุมสองมุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ เพราะว่าเส้นตรงสองเส้นก็คือเส้นตรง ซี ดี กับเส้นตรง อี เอฟ เนี่ยขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันค่ะนักเรียน มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อสองบอกว่าเส้นตรง อี เอฟ ไม่ขนานกับเส้นตรง จี เอส จากภาพนะคะ เส้นตรง ไอ เจ จะเป็นเส้นตัดขวาง เกิดมุมแย้งภายในนะคะ อ่ะ สองคู่นะคะนักเรียน สองคู่ คู่ที่หนึ่งก็คือมุมหนึ่ง ก็จะแย้งกับมุมสี่ แต่ข้อนี้เนื่องจากบอกว่าเส้นตรงสองเส้นไม่ขนานกันนะคะ แสดงว่าขนาดของมุมนี้ก็จะไม่เท่ากันค่ะนักเรียน อีกหนึ่งคู่ก็เช่นกันค่ะ มุมสองก็จะแย้งกับมุมสาม คำว่าแย้งก็คืออยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะ มุมสองกับมุมสามก็จะมีขนาดไม่เท่ากันด้วยค่ะ เพราะว่าเส้นตรง อี เอฟ นั้นไม่ขนานกับเส้นตรง จี เอส นะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อที่สามกันต่อเลยค่ะ จากภาพนะคะ เส้นตรง แอล เอ็ม ขนานกับเส้นตรง เอ็น โอ อ่า ชัดเจนนะคะ สอง เส้นตรงสองเส้นเนี่ยขนานกัน เส้นตัดขวางก็คือเส้นตรง เจ เค จะเกิดมุมภายในสี่มุม แต่จะเกิดมุมแย้งสองคู่นะคะ คู่แรกก็คือมุมหนึ่ง จะแย้งกับมุมสี่ มุมแย้งสอง อ่ะ มุมแย้งคู่นี้นะคะ จะมีขนาดที่เท่ากันค่ะ เพราะว่าสัญลักษณ์นี่ไงคะ เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันค่ะ มุมจึงมีขนาดเท่ากัน อ่ะ มุมแย้งจึงมีขนาดเท่ากันนะคะ อีกหนึ่งคู่ก็คือมุมสอง กับมุมสาม จะมีขนาดที่เท่ากันด้วย ถ้ามุมสองนะคะ อ่า หนึ่งร้อยองศา มุมสามก็จะมีขนาดหนึ่งร้อยองศานะคะ ขนาดจะเท่ากัน เพราะว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันค่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ข้อที่สี่ เส้นตรง เอ็ม เอ็น ไม่ขนานกับเส้นตรง โอ พี จากภาพเส้นตัดก็คือเส้นตรง คิว อาร์ ค่ะ เกิดมุมภายในสี่มุม แล้วก็เกิดมุมแย้งสองคู่ มุมแย้งคู่แรกก็คือมุมหนึ่งกับมุมสี่ มุมสองมุมนี้จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันค่ะนักเรียน เพราะอะไร เพราะว่าเส้นตรง เอ็ม เอ็น ไม่ขนานกับเส้นตรง โอ พี หนึ่งคู่ที่เหลือก็คือมุมสองกับมุมสามก็เช่นกันค่ะ จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน มาดูนะคะจากการตรวจสอบเขาบอกว่ารูปใดบ้างที่มีมุมแย้งเท่ากัน มุมแย้งที่เท่ากันนะคะ จะเท่ากันได้ก็คือเส้นตรงสองเส้นนั้นจะต้องขนานกันค่ะ ซึ่งเส้นตรงที่ขนานกันก็มีข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามนั่นเอง อะตอบนะคะก็คือรูปที่ หนึ่งและ สามนะคะ อ่าเด็กชาย เด็กชายขวดบอกว่าจากรูปถ้าเส้นตรงขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดไม่เท่ากัน ถูกต้องค่ะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน ถัดมาอ่าเด็กหญิง ขิงนะคะบอกว่าจากรูปถ้าเส้นตรงไม่ขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดไม่เท่ากัน ถูกต้องค่ะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นนั้นไม่ขนานกัน มุมแย้งจะไม่เท่ากันค่ะนักเรียน สรุปค่ะ สรุปนะคะ มาดูในกรอบสีแดง สรุปก็คือ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้ว มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน กล่าวง่ายๆก็คือ ถ้ามีเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นนั้น เส้นตรงสองเส้นนั้นจะต้องขนานกันนะคะ มุมแย้งถึงจะมีขนาดที่เท่ากัน เดี๋ยวเรามาลองฝึกทำกิจกรรมกันเลยค่ะ โจทย์บอกว่า มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง และหาขนาดของมุมที่กำหนด ถามสองอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกก่อนเลย เราจะมาหาว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง จากที่เราทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อมีเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกัน แล้วก็มีเส้นตัดขวางจะทำให้เกิดมุมแย้งสองคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อน ดูเฉพาะมุมภายในนะคะ ที่เป็นมุมแย้งนะคะ ในที่นี้ตรงนี้คุณจะทำเส้นโค้งลงไป สีแดงก็คือเป็นมุมที่เป็นไงคะแย้งกันนะคะ คู่แรก คู่แรกก็คือเวลาเราเขียนเนี่ย เราจะเขียนจากพยัญชนะด้านนอกก่อนนะ C F E อ่ะมุมแรกดูอย่างนี้นะ เวลาเขียน C F E อ่ะขึ้นไปตรงเนี้ยอ่ะนะคะ กับอ่ะมันก็จะแย้งกับมุม B E F อ่ะใส่หมวกให้มันแบบนี้ มุม C F E กับมุม B E F นะคะ อันนี้เขาจะแย้งกันนะคะ อีกคู่หนึ่ง และอ่ะเดี๋ยวใส่ สีเขียวอ่ะสีเขียวเลย อีกโค้งหนึ่งอ่ะใส่สีเขียวไปเลยนะคะ ก็จะได้ว่ามุม A E F นักเรียนดูแบบนี้นะ A ไป E แล้วก็ F ลงมาแบบนี้นะคะ เอ อี เอฟ ก็จะแย้งกับมุม D F E อ่า D F E ซึ่งอีกคำถามก็ถามว่ามุม ซี เอฟ อี มีขนาดเท่าไหร่ ซี เอฟ อี อ่า ก็คือมุม มุมนี้นะ อ่า สีแดงๆนี้นะคะ เนื่องจากว่าข้อหนึ่งนะคะ เป็นเส้นตรงที่ขนานกัน สมบัติก็คือมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนะคะ สังเกตว่ามุมแย้งของเขาคือ เจ็ดสิบห้า นะคะ จากนั้นมุม ซี เอฟ อี ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า องศาเช่นเดียวกันค่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ อ่า ข้อสองนี่ก็เช่นกันค่ะ ข้อสองนี้เส้นตรง เค แอล ขนานกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น แน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่ขนานกันมุมแย้งต้องมีขนาดเท่ากันแน่นอนค่ะนักเรียน อ่า ดูข้อสองนะคะ เดี๋ยวมาดูมุม มุมแย้งคู่แรกกันก่อน อ่ะ ครูวงสีแดง อ่า อ่า คู่ที่หนึ่งนะคะนักเรียนก็คือมุม เค จี เอส นักเรียนอ่านเรียงแบบนี้นะ เค จี เอส ค่ะ เค จี เอส ใส่หมวกให้มันเลย กับ มาใช้คำว่ากับนะคะ มุม อ่า นักเรียนจะอ่านว่า เอ็น เอส จี หรือ จี เอส เอ็น ก็ได้นะคะ ได้สองแบบจะเอาแขนข้างในก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะ กับมุม จี เอช เอ็น อ่ะ ได้เหมือนกัน ได้ไปแล้วคู่แรกนะคะ และค่ะ อีกคู่หนึ่งเดี๋ยวครูใช้สีเขียว อ่า มันจะอยู่คนละข้างนะคะ มุมแย้งเนี่ย อีกคู่หนึ่งก็คือ อ่า อ่านแบบนี้ แอล จี เอช นะคะ แอล จี เอช กับ สีเขียวอีกโค้งหนึ่งก็คือ จี เอส เอ็ม จี เอช เอ็ม อ่า นะคะ ถูกต้อง จี เอส เอ็ม เขาถามว่ามุม เค จี เอส มีขนาดเท่าไหร่ เค จี เอส เนี่ยก็จะแย้งกับ อาร์ จี เอส เอ็น นะคะ ก็คือ เก้าสิบห้า องศา อ่ะ ผ่านไปแล้วสองข้อนะคะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สาม อ่ะ ข้อที่สามนะคะ เส้นตรง พี คิว ขนานกับเส้นตรง อาร์ เอส เดี๋ยวเรามาทำ อ่ะ มุมกันเลยนะคะ มุมที่เป็นมุมแย้งนะคะ เอาคู่นี้ก่อน อ่ะ โค้งสีแดงของครูก็คือมุม เอส โอ เอ็น อ่า เอส โอ เอ็น เอส โอ เอ็น ก็จะแย้งกับมุม โอ เอ็น พี โอ เอ็น พี อ่านดีๆ อย่าสับสนนะคะ และอีกหนึ่งคู่ค่ะ ครูทำสีเขียวลงไป เห็นไหมคะ มุมสี่ มุมภายในเนี่ยใช้ครบเลย จะได้ว่ามุม คิว เอ็น โอ คิว เอ็น โอ กับ อาร์ โอ เอ็น อ่ะ ตรงนี้ก็จะแย้งกันสองคู่ และถามว่า เอส โอ เอ็น มีขนาดเท่าใด อ่ะ เรามาหา เอส โอ เอ็น อ่ะ ก็คือมุมนี้ อ่า ซึ่งมุมแย้งของเราเนี่ย อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นสัญลักษณ์ของมุมฉากนะคะ ตรงนี้ก็จะมีขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ มาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะนักเรียน อีกสักหนึ่งข้อข้อที่สี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นเส้นตรงนะคะ แต่มันคือส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอช ไอ นะคะ มุมแย้งคู่แรกนะคะ ใส่ส่วนโค้งสีแดงลงไป จะได้ว่ามุม เอฟ ดี อี อ่า มุมแย้งคู่แรกก็คือ เอฟ ดี อี กับ ดี อี ไอ ดี อี ไอ อ่ะ ดูให้ดีนะ ตรงนี้ เอฟ ดี อี ตรงนี้ก็ ดี อี ไอ นะคะ วิธีการดู อีกคู่หนึ่งและ ใส่สีเขียวไป ให้ดูง่ายๆนะคะ มุม เอส อี ดี ก็จะแย้งกับมุม จี ดี อี อ่า จี ดี อี นะคะ อีกอันนี้ เอส อี ดี โอเค ครบแล้วนะคะ ถามสุดท้ายถามว่า อี ดี เอฟ อี ดี เอฟ มีขนาดเท่าใด อ่า อี ดี เอฟ อยู่นี่นะ อี ดี เอฟ อยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน มันก็ต้องแย้งกับมุมสีเขียวเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่โจทย์ไม่ได้บอกมา โจทย์บอก ดี อี ไอ มา แต่เราสามารถหาได้ค่ะ ส่วนโค้งตรงนี้นะคะ สองมุมนี้มารวมกันก็คือเป็นมุมตรง ซึ่งมุมตรงเนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะนักเรียน เราทราบมุม ดี อี ไอ แล้ว อยากทราบมุม เอส อี ดี นะคะ นักเรียนก็ต้องเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามาลบกับ หนึ่งร้อยห้า นะคะ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ แสดงว่าตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็มุมที่เขาต้องการคือ อี ดี เอฟ อี ดี อ่า โทษทีนะคะ นักเรียน อ่า ดูใหม่นิดนึง อ่า ดูใหม่ ดูผิด อ่า อีกข้อ อีกข้อนึง จะเสร็จแล้ว เมื่อกี้ตรงนี้ครูวงสีแดงอ่ะ สีแดงตรงนี้นะคะ นี่สีเขียวอ่ะดูคำถามใหม่เขาบอกว่า อี ดี เอฟ นี่ อี ดี เอฟ ก็คือมุมนี้ อ่ามุมสีแดงนะคะนักเรียนโอเคโทษทีเมื่อกี้ อี ดี เอฟ มีขนาดเท่าใดเราตอบได้เลยว่าหนึ่งร้อยห้านะคะ อ่าเพราะว่ามันแย้งกับ ดี อี ไอ ค่ะนักเรียนอ่าค่ะตัวอย่างสี่ข้อสรุปนะคะว่า เส้นตรงสองเส้นนะคะอ่าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนะคะ อ่ามันข้อสรุปคือถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้วมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน สรุปก็คือจะเท่ากันได้เส้นตรงสองเส้นนั้นจะต้องขนานกันค่ะนักเรียนอ่าเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่าแบบฝึกหัดที่ หกจุดเก้า อ่า หกจุดเก้า เนี่ย มีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำสี่ข้อพอนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อ อ่าตัวอย่างมาแล้วนะคะ สรุปเหลือแค่สามข้อนะคะนักเรียน ตัวอย่างเขาบอกว่ามุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้งนะคะนักเรียน คู่แรก คู่แรกก็คือมุม จี โอ คิว อ่ะ จี โอ คิว ทำสีน้ำเงินเนาะ มันก็จะแย้งกับอีกฝั่งหนึ่งนักเรียนก็คือ โอ คิว เอ็ม นะคะ อีกคู่หนึ่งก็คือมุม ไอ โอ คิว ไอ โอ คิว ก็จะแย้งกับ เค คิว โอ นะคะ เค คิว โอ อ่า ซึ่ง เค คิว โอ เนี่ย อาจจะแย้งกันเรียบร้อยแล้ว ข้อที่สอง โอ คิว เอ็ม โอ คิว เอ็ม ก็คือสีน้ำเงินตรงนี้ ถามหาสีน้ำเงินตรงนี้ มันแย้งกันกับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ ก็เลยตอบว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกทำอีกสามข้อที่เหลือนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ